สวัสดีผู้ปกครองและก็นักเรียนชั้นป.3 ทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกับครูอีกแล้วค่ะในชั่วโมงวิชาคณิตศาสตร์นะคะ จากชั่วโมงที่ผ่านมานะคะ เราได้เรียนในเรื่องของการแก้โจทย์ปัญหาเกี่ยวกับปริมาตรและความจุที่มีหน่วยเป็นลิตรและมิลลิลิตร โดยใช้วิธีการบวก การลบ การคูณ และการหารกันไปแล้วนั้นนะคะ คุณครูก็อยากรู้ว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้ที่ได้เรียนมานั้นไปปรับใช้ในการแก้โจทย์ปัญหาได้หรือเปล่า คุณครูก็จะมีแบบฝึกหัดมาให้นักเรียนได้ทดลองทำกันดูนะคะ แบบฝึกหัดจะเป็นยังไงนั้นยากง่ายขนาดไหนเด็กๆไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ คุณครูก็จะมาเฉลยแบบฝึกหัดประจำวันพฤหัสบดีที่ 6 มกราคม พศ 2565 ให้กับนักเรียนนะคะ มีด้วยกันทั้งหมด 2 ข้อค่ะ เรามาเริ่มดูข้อที่ 1 กันเลย โจทย์เขาบอกว่าคนเลี้ยงผึ้งเก็บน้ำผึ้งได้ 9 ลิตร 416 มิลลิลิตร แบ่งใส่ขวด 4 ขวดเท่าๆกัน แต่ละขวดมีน้ำผึ้งเท่าใด จากโจทย์ก็คือเขามีน้ำผึ้งอยู่ จากนั้นเอาออกครั้งละเท่าๆกัน 4 ครั้ง เราจะใช้วิธีการหารในการหาคำตอบนั่นเองค่ะ เรามาดูซิว่าเราจะแสดงวิธีทำยังไงนะคะ เด็กๆก็เขียนเลยค่ะ วิธีทำขีดเส้นใต้ 2 เส้นนะคะ จากนั้นลองดูสิคะว่าตัวตั้งของเราเป็นอะไรนะ ก็ต้องเป็นปริมาตรของน้ำผึ้ง ถูกต้องไหมคะ ก็คือคนเลี้ยงผึ้งเก็บน้ำผึ้งได้ 9 ลิตร 416 มิลลิลิตรค่ะ เขียนใส่ลงไปในบรรทัดที่ 1 ที่เราจะแสดงวิธีทำนะคะ เมื่อเขียนเรียบร้อยค่ะ บรรทัดถัดมาค่ะ เราต้องเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยนลิตรให้เป็นมิลลิลิตรให้หมดเลยเราก็ดูซิจากความสัมพันธ์ค่ะ เขาบอกว่า 1 ลิตรมีค่าเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร แล้ว 9 ลิตรล่ะคะ มีค่าเท่าไหร่เอ่ย มีค่าเท่ากับ 9,000 มิลลิลิตรค่ะ เราก็เอา 9,000 มาบวกกับ 416 ดังนั้นจะได้เท่ากับกี่มิลลิลิตรคะเด็กๆ ก็จะได้เท่ากับ 9,000 ขอขยับหน่อย 9,416 มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ จากนั้นบรรทัดถัดมาค่ะ ตัวหารของเราคือ 4 ขวด เราก็ต้องเอาข้อความที่มี 4 ขวดมาเขียนก็คือ แบ่งใส่ขวด 4 ขวด ยังไงคะ เท่าเท่ากัน ต้องบอกด้วยนะว่าแบ่งเท่าๆกันนะคะ เขียนลงไปในบรรทัดถัดมาค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ บรรทัดต่อมาค่ะ เป็นสิ่งที่โจทย์ถาม อันนี้โจทย์ถามว่าแต่ละขวดมีน้ำผึ้งเท่าใด แต่คำว่าเท่าใดไม่ต้องเขียนค่ะ เขียนแค่แต่ละขวดมีน้ำผึ้งค่ะ ส่วนหน่วยค่ะจะต้องเป็นมิลลิลิตร เพราะว่าเราแปลงมาเป็นมิลลิลิตรแล้วนะคะ จากนั้นค่ะ บรรทัดนี้ยังไม่จบนะคะ เราก็ต้องมีเขียนประโยคสัญลักษณ์ว่าอะไรหารด้วยอะไรก็คือ 9,416 หารด้วย 4 ค่ะ เท่ากับ เราก็มาหารเพื่อหาคำตอบกันนะคะ เด็กๆไปทดในกระดาษทดนะคะ ได้คำตอบกันเท่าไหร่เอ่ย เหมือนของคุณครูหรือเปล่า เดี๋ยวมาดูไปพร้อมๆกันนะคะ 9,416 ขออนุญาตเขียนข้างๆนะคะ เราจะได้เห็นไปพร้อมๆกัน หารด้วย 4 แล้วก็มาเริ่มค่ะ A 4 คูณอะไรได้ 9 มีไหมคะ ไม่มี ถ้าไม่มีขอใกล้เคียงที่สุดแต่ต้องไม่เกิน 9 ก็คือ 4 คูณด้วย 2 นั่นเองค่ะ 4 คูณ 2 เป็น 8 พอได้มาแล้วจับลบกันค่ะ 9 ลบด้วย 8 เหลือ 1 พอลบเสร็จแล้วชักตัวเลขตัวถัดมาลงมาคือเลข 4 นะคะ ก็จะเป็นเลข 14เราก็วนกลับมาเหมือนเดิมค่ะ 4 คูณอะไรได้ 14 มีไหมคะ ไม่มีขอใกล้เคียงที่สุดก็คือ 4 คูณ 3 นั่นเองค่ะ 4 คูณ 3 ได้ 12 จับลบกัน 4 ลบด้วย 2 ได้ 2 ค่ะ 1 ลบด้วย 1 ได้ 0 เมื่อลบเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ชักเลข 1 ตัวต่อมาลงมาเลยเป็นเลข 21 ค่ะ A 4 คูณอะไรได้ 21 มีไหมคะ ไม่มี ขอใกล้เคียงที่สุดแต่ไม่เกิน 21 ก็คือ 20 ก็คือ 4 คูณ 5 นั่นเองค่ะ 4 คูณ 5 ได้ 20 จับลบกัน 1 ลบ 0 ได้ 1 2 ลบ 2 ได้ 0 นะคะ ต่อมาชักเลข 6 ลงมาค่ะ 4 คูณอะไรได้ 16 คะ ก็คือ 4 คูณ 4 นั่นเองได้ 16 ลบกันเหลือ 0 อันนี้มีอะไรให้ชักอีกไหมคะ ไม่มีแล้วนะคะ ดังนั้นอันนี้ตอบได้เลยคือ 9,416 หารด้วย 4 เท่ากับ 2,354 มิลลิลิตรค่ะ แต่เราสามารถทำบางส่วนเป็นลิตรได้ถูกต้องไหมคะ เพราะว่า 1 ลิตรมีค่าเท่ากับ 1,000 มิลลิลิตร อันนี้เกิน 1,000 น่ะ ได้เท่าไหร่ ได้ 2,000 แสดงว่าทำเป็นลิตรได้กี่ลิตรคะ ได้ 2 ลิตร แล้วเหลือเศษอีก 354 มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ เราก็เพิ่มไปอีก1บรรทัดค่ะ หรือ 2 ลิตร ถ้าสามารถเปลี่ยนได้นะคะ เราก็ต้องเพิ่มบรรทัดนี้ขึ้นมาค่ะ 2 ลิตร 354 มิลลิลิตรค่ะ แล้วก็ตอบตอบค่ะ แต่ละขวดมีน้ำผึ้ง 2 ลิตร 354 มิลลิลิตรค่ะ อันนี้ก็จบวิธีทำข้อที่ 1 นะคะ เด็กๆแสดงวิธีทำกันถูกต้องหรือเปล่าเอ่ย ใครที่ผิดก็ไม่เป็นไรนะคะ ให้นักเรียนลบแก้ไขในข้อได้เลย แล้วลองดูซิว่าการแสดงวิธีทำที่ถูกต้องเนี่ยต้องทำยังไงนะคะ หรือบางคนอาจจะทำอีกวิธีหนึ่งแต่ได้คำตอบเท่ากับของคุณครู อันนี้ก็ได้นะคะ อีกหนึ่งวิธีก็คือเขียนหน่วยไว้บรรทัดเดียวกับวิธีทำ เขียนลิตร เขียนมิลลิลิตร แล้วก็ ตั้งหารสั้นอย่างนี้ก็ได้นะคะ ได้เหมือนกัน มาดูอีกหนึ่งข้อนะคะ ข้อที่ 2 ค่ะ โจทย์เขาบอกว่าแม่ซื้อน้ำมันพืช 6 ขวด แต่ละขวดมีน้ำมันพืช 1 ลิตร 250 มิลลิลิตร แม่ซื้อน้ำมันพืชมาทั้งหมดเท่าไหร่ นะคะ ซื้อมา 6 ขวด ถามว่าขวดที่ 1 มีปริมาตรเท่าไหร่คะ 1 ลิตร 250 มิลลิลิตร ขวดที่ 2 ก็ 1 ลิตร 250 มิลลิลิตร ขวดที่ 3 ก็ 1 ลิตร 250 มิลลิลิตร ไปจนถึงขวดที่ 6 ก็มี 1 ลิตร 250 มิลลิลิตร อยากหาทั้ง 6 ขวด ทำยังไง บางคนบอกว่าจับบวกกัน ใช่ค่ะ บวกกัน 6 ตัวเลย เสียเวลาไหมคะ เสียเวลา การบวกครั้งละเท่าๆกัน คุณครูเคยอธิบายไปแล้ว เราสามารถใช้วิธีการคูณในการหาคำตอบได้นั่นเองนะคะ เราก็มาแสดงวิธีทำการคูณเพื่อหาคำตอบกันค่ะ เริ่มดูซิว่าจากโจทย์หน่วยที่ใช้ในการวัดปริมาตรและความจุ มีหน่วยเป็นอะไรบ้างคะ มีหน่วยเป็นลิตรค่ะ กับมีหน่วยเป็นมิลลิลิตรนั่นเอง เราก็เขียนหน่วยไว้บรรทัดเดียวกับวิธีทำนะคะ จากนั้นค่ะบรรทัดต่อมาเราก็มาดูซิว่าตัวตั้งของเราเนี่ยต้องเป็นอะไรคะ ก็ต้องเป็นปริมาตรของน้ำมัน ก็คือแต่ละขวดมีน้ำมันพืช 1 ลิตร 250 มิลลิลิตรค่ะ ใส่ลงไปในบรรทัดแรกที่เราจะเริ่มแสดงวิธีทำนะคะ อันนี้คุณครูเขียนไว้เรียบร้อยแล้ว เหลือเติมตัวเลข คุณครูต้องเติมเลขอะไรนะ เติม 1 ไว้ตรงหน่วยคำว่าลิตรค่ะ เติม 250 ไว้ตรงหน่วยคำว่า มิลลิลิตรค่ะ จากนั้นข้อนี้เราใช้วิธีการคูณ แล้วก็เขียนเครื่องหมายคูณไว้เลย นะคะ จากนั้นบรรทัดที่ 2 ค่ะ คูณด้วยอะไรคะ คูณด้วย 6 เราก็ต้องเอาข้อความที่มี 6 มาคือ แม่ซื้อน้ำมันพืช 6 ขวดค่ะ เขียนใส่ลงไปในบรรทัดที่ 2 ที่เราจะแสดงวิธีทำ แต่เด็กๆอย่าลืมนะคะ หน่วยที่อยู่ข้างหลังขวดใส่ไว้ด้วย อันนี้คุณครูเขียนไว้เรียบร้อยแล้วเติมตัวเลขค่ะเติมเลข6จากนั้นบรรทัดต่อมาค่ะเขียนสิ่งที่โจทย์ถามค่ะโจทย์ถามว่า แม่ซื้อน้ำมันพืชมาทั้งหมดเท่าไหร่แต่ว่าเท่าไหร่ไม่ต้องเขียนแค่ แม่ซื้อน้ำมันพืชมาทั้งหมดนะคะ จากนั้นพอเขียนเรียบร้อยแล้วค่ะเรามาคูณกันเลยเริ่มจากมิลลิลิตรค่ะ6คูณ0 6คูณด้วย0ได้0นั่นเองค่ะ ขยับต่อมาค่ะ6คูณ5ค่ะ6คูณ5ได้30ตัวเลข2ตัวใส่0ทดด้วย3ในหลักถัดมาค่ะแล้วก็6คูณด้วย2ค่ะ6คูณ2เป็น12บวกกับ3ที่ทดไว้เป็น15นั่นเองค่ะ เด็กๆก็ใส่ได้เลยตรงมิลลิลิตรเพราะว่าไม่มีอะไรคูณต่อแล้วนะคะตรงมิลลิลิตรอย่างนี้ก่อนนะ จากนั้นค่ะไปต่อที่ลิตรค่ะเราก็เอา6คูณด้วย1ค่ะ6คูณ1ได้6ก็ใส่เลข6ให้ตรงกับหน่วยลิตรค่ะ แล้วนักเรียนลองดูสิคะว่าเราสามารถเปลี่ยนบางส่วนให้เป็นลิตรได้ไหมคะ 1,500 มิลลิลิตรเราสามารถทำบางส่วนให้เป็นลิตรได้ ทำได้เท่าไหร่คะทำได้1ลิตรเหลือเศษอีก500มิลลิลิตรค่ะดังนั้นเราก็ต้องเพิ่มไปอีก1บรรทัดค่ะหรือ7ลิตร ตรงนี้จะเหลือ500มิลลิลิตรนั่นเองค่ะ แล้วก็ต่ออบตอบค่ะแม่ซื้อน้ำมันพืชมาทั้งหมด7ลิตรค่ะ500มิลลิลิตรอันนี้ก็ จบวิธีทำข้อที่2ค่ะถ้านักเรียนคนไหนนะคะที่ทำผิดสามารถลบแก้ไขในข้อได้เลยใครที่แสดงวิธีทำถูกต้องทั้ง2ข้อเลยอันนี้เก่งมากๆเลยค่ะคุณครูตบมือให้เลย นะ ก่อนที่นักเรียนจะเริ่มทำแบบฝึกหัดนะคะเรามาทบทวนเพลงการตวงกันก่อนเลยนักเรียนสามารถร้องไปพร้อมๆกันได้เลยนะคะ
เพลงการตวง การตวงนั้นการตวงนั้นจำไว้ให้ขึ้นใจ พันมิลลิลิตรพันมิลลิลิตรเป็น1 ลิตรเข้าใจ การตวงนั้นการตวงนั้นจำไว้ให้ขึ้นใจ พันมิลลิลิตรพันมิลลิลิตรเป็น1 ลิตรเข้าใจ ถ้าซื้อข้าวหนึ่งถัง ได้20 ลิตรหนอ ถ้าซื้อหนึ่งเกวียนหนอจะต้องขอมาร้อยทั้งเอ่ยการตวงนั้น การตวงนั้นจำไว้ให้ขึ้นใจ 1,000 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตร เป็น1 ลิตรเข้าใจ การตวงนั้นการตวงนั้นจำไว้ให้ขึ้นใจ 1,000 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตร เป็น1 ลิตรเข้าใจ ถ้าซื้อข้าวหนึ่งถัง ได้20 ลิตรหนอ ถ้าซื้อหนึ่งเกวียนหนอจะต้องขอมาร้อยถังเอ่ย
แบบฝึกหัดสำหรับวันนี้นะคะ ให้เด็กๆทำลงในสมุดค่ะ เริ่มแรกเขียนวันที่นะคะ วันศุกร์ที่ 7 มกราคม พศ 2565 ค่ะ เขียนวันที่เสร็จแล้วขีดเส้นใต้ปิดค่ะ จากนั้นเขียนเลข 0 ถึงเลข 9 ไทย บรรทัดถัดมาเป็นเลข 0 ถึงเลข 9 ฮินดูอาราบิกนะคะ แล้วก็ขีดเส้นใต้ปิดค่ะ เขียนตัวหนังสือครึ่งบรรทัดนะคะทำงานให้เป็นระเบียบกันด้วยนะ จากนั้นค่ะเขียนคำสั่งค่ะคำสั่งคือแสดงวิธีทำโจทย์ปัญหาต่อไปนี้ ขีดเส้นใต้ 2 เส้นค่ะ ขึ้นบรรทัดใหม่ลอกโจทย์ข้อที่ 1 ค่ะ แม่ค้าทำน้ำจิ้มรสเผ็ด 4 ลิตร 500 มิลลิลิตร ทำน้ำจิ้มรสหวานน้อยกว่ารสเผ็ด 1 ลิตร 800 มิลลิลิตร แม่ค้าทำน้ำจิ้มรสหวานเท่าใดค่ะ ต้องใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบเด็กๆลองไปแสดงวิธีทำกันดูนะคะ มาต่อข้อที่ 2 ค่ะ โจทย์บอกว่าร้านอาหารแห่งหนึ่งใช้น้ำมันพืช 9 ขวด แต่ละขวดมีปริมาตร 2 ลิตร 500 มิลลิลิตร ร้านอาหารแห่งนี้ใช้น้ำมันพืชทั้งหมดกี่ลิตร กี่มิลลิลิตรค่ะ ก็ไปแสดงวิธีทำกันนะคะ ยังไม่จบค่ะ ขออีกหนึ่งข้อค่ะ ข้อที่ 3 โจทย์บอกว่าน้ำส้มเหยือกหนึ่งมีปริมาตร 2 ลิตร 400 มิลลิลิตร เทใส่แก้ว 8 ใบ ใบละเท่าๆกันหมดพอดี แก้วแต่ละใบมีน้ำส้มกี่มิลลิลิตรค่ะ แต่ละข้อต้องใช้วิธีอะไรในการหาคำตอบ เด็กๆลองไปทดลองทำแบบฝึกหัดกันดูนะคะ แล้วเดี๋ยวคาบต่อมาค่ะ ชั่วโมงต่อมาคุณครูจะมาเฉลยให้นะคะ เมื่อเด็กๆพร้อมแล้วไปทำแบบฝึกหัดกันได้เลยค่ะ
ให้นักเรียนฝึกทำแบบฝึกหัดด้วยตนเอง พยายามทำงานให้เรียบร้อย เมื่อทำแบบฝึกหัดเสร็จแล้วอย่าลืมกลับไปทบทวนความรู้ที่ได้เรียนมากันด้วยนะคะ